สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
บี วัน สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยข่าวบันเทิงค่ะแอปเปิลค่ะ
คุยข่าวบันเทิงค่ะ เบลค่ะ
เจอกับเราค่ะวันนี้นะคะ ความเคลื่อนไหวของคนบันเทิงนะคะเบรกหนึ่งเบรกสองนะคะ เราก็มีมาให้ผู้ชมได้เกาะติดกันเช่นเคยค่ะน้องเบลค่ะรวมไปถึงในเบรกที่
ค่ะ
สาม ค่ะ gossip ต่างประเทศ E Entertainment ของเรานะคะแล้วก็เบรกที่
ใช่แล้ว
สี่ ค่ะ Music นะคะ ต้องบอกเลยว่าวันนี้ก็มีมาอัปเดตอีกเช่นเดียวกันค่ะ มาเริ่มต้นเบรกแรกนะคะ ด้วยภาพบรรยากาศงานภาพบรรยากาศงานแถลงข่าวเปิดตัวรายการต้องบอกว่ารายการนี้นะคะ เคยสร้างชื่อแล้วก็มีเรตติ้งสูงสุดนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มาแล้วนะคะ นั่นก็คือ
ค่ะ
เอส เอ็ม อี ตีแตกค่ะ วันนี้ค่ะทางกสิกรไทยเขาขอจับมือกับทาง Workpoint อีกหนึ่งครั้งค่ะ ขอนำเสนอการกลับมาของรายการดัง เอส เอ็ม อี ตีแตกค่ะ ตั้งแต่เริ่มต้นออกอากาศเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ผ่านมาที่บอกไปนะคะ ส่งผลให้รายการนะคะมีเรตติ้งเนี่ยพุ่งกระฉูดค่ะน้องเบลค่ะ ด้วยเนื้อหาของการรายการนะคะที่มุ่งสร้างสรรค์ไอเดียทางธุรกิจ
อืม
แล้วก็เปิดโอกาสนะให้ทั้งความรู้ความบันเทิงเต็มรูปแบบค่ะ
ค่ะ
ส่งผลให้ธุรกิจ เอส เอ็ม อี เนี่ยหลายเจ้าเนี่ยโด่งดังนะคะ เป็นที่รู้จักมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมูทอดเจ๊จงซุปเปอร์มาร์เก็ตกล้วยไม้แอร์ออดิคิสนะคะกล้วยก๋วยเตี๋ยวต้มยำพี่อ้อหรือว่าแม้แต่กางเกงยีนส์แก๊สโซลีน
อืม ค่ะ
อันนี้ก็เป็นที่ขึ้นชื่อของ เอส เอ็ม อี ตีแตกเหมือนกัน แล้ววันนี้ค่ะคนที่มาทำหน้าที่เป็นพิธีกรก็เปิดซิงเหมือนกันสำหรับน้าเน็กของเรา
ค่ะ อืม
เรียกว่ากลับมาครั้งนี้นะคะนอกจาก เอส เอ็ม อี ตีแตกจะมีความเข้มข้นมากขึ้นแล้วน้องเบลคะ
ค่ะ
ความสนุกในรายการฝีปากของพิธีกรคนนี้ไม่ต้องพูดถึงค่ะ
อืม
วันนี้เรามีโอกาสเจอตัวน้าเน็กในการทำหน้าที่เป็นพิธีกรครั้งแรกด้วยกับการบันทึกเทปนะคะก็เลยต้องถามน้าเน็กหน่อยค่ะว่านะคะเป็นไปมาอย่างไรถึงได้มาทำในรายการนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
และรู้สึกอย่างไรบ้าง รวมไปถึงประเด็นที่ตอนนี้น้าเน็กโดนถอดรายการหนึ่งรายการนะคะ
อ๋อ
จากสถานีสถานีหนึ่งเหตุผลเป็นเพราะอะไรแล้วน้าเน็กรู้สึกอย่างไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปฟังน้าเน็กเขาตอบค่ะ
เอส เอ็ม อี ตีแตกนั้น ผมว่าเวอร์ชันเดิมนั้นยิ่งใหญ่มาก มีสุดยอดพิธีกรคือคุณปัญญานิรันดร์กุลนั้นยืนอยู่ พอใน generation ที่สองนะผมมารับหน้าที่ บอกเลยว่าเป็นความรู้สึกกดดันมากๆนะครับ เพราะถ้าเกิดไม่ดีขึ้นมา ถ้าเกิดห่วยขึ้นมา จะต้องมีเสียงแบบว่า โอ้โหเวอร์ชันปัญญามันกว่าอะไรเงี้ย นั่นทำให้ผมต้องทำการบ้าน ผมเผลอเป็น เป็นต้องวอลแวร์คุณปัญญาตลอด บอกผมทีคุณปัญญาฮะว่า success ของรายการนี้คืออะไรหัวใจมันคืออะไร ถ่ายทอดวิชาให้ผมเดี๋ยวนี้ เพราะว่าไม่งั้นแล้วก็ผมเชื่อว่าคนที่ดู เอส บี ตี แตกจะมีภาพปัญญานิรันดร์กุลอยู่เสมอ นั่นแหละฮะนี่คือสิ่งที่ยากมากๆเหมือนกฤษศรีมุมเศษมาทำแฟนพันธุ์แท้ละฮะที่จะมีแบบโอ้ยตอนปัญญานะสนุกกว่าอะไรเงี้ยเนี่ยซึ่งกิจก็แบบว่าอุ้ยกิจก็ต้องทำการบ้านหนักเหมือนกันผมก็กำลังจะ เข้าสู่เข้าสู่ภาวะนั้นซึ่งนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตในการกลับมารับเวอร์ชันสองซึ่งเวอร์ชันแรกเนี่ยก็ทำไว้ดีแล้วนั่นแหละครับ อ่าคือเริ่มต้นเนี่ยผมต้องเล่าแบบนี้ฮะก็คือว่าในปีห้าห้าเนี่ยผมเริ่มเปิดบริษัทที่ชื่อว่า Next and the City เพื่อ อ่ารับจ้างผลิตรายการโทรทัศน์เพื่อรองรับการเติบโตของดิจิตอลทีวีนะครับ ก็วิธีการเข้าไป present งานของผมเนี่ย ในทุกช่องเนี่ยครั้งแรกเนี่ยผมจะไปแบบตัวเปล่าเลยเพื่อไปถามว่าช่องเขาอยากได้รายการแบบไหน แล้วเราก็จะทำตามโจทย์เพราะแต่ละช่องก็จะมี character มี mood and tone ต่างๆกัน กับ พี พี ที วี ก็เหมือนกันนะฮะ พี พี ที วี เนี่ยในแรกการคุยครั้งแรกใน พี พี ที วี ก็บอกชัดเจนว่าอยากจะเป็นช่องทีวีน้ำดีซึ่งเป็นรายการที่ให้สาระให้ประโยชน์ไม่อยากจะขายข่าวเช้าข่าวข่าวหรือบันเทิงจ๋าหรือรายการที่บันเทิงอย่างเดียวโดยไม่มีสาระอะไรก็เลย present รายการที่ชื่อว่า Naked Talk เป็นรายการสัมภาษณ์บุคคลที่ประสบความสำเร็จในทุกวงการเพื่อให้คนเนี่ยดูแล้วก็เกิดแรงบันดาลใจนะฮะอยู่มาวันหนึ่งตัดสลับมาวูดดี้เพื่อนสนิทของผมเนี่ยมาออกรายการ Next and the City นะครับแล้วก็มีการปรับทุกข์กันในกรณีเทปของเปิ้ลไอรินซึ่งโดนโจมตีในโซเชียลอย่างหนักหน่วงเรียกว่าโดนเขวี้ยงก้อนหิน อย่างกับ อย่างกับอินเดียเลยต้องใช้คำนี้นะฮะเรียกว่าโดนประนามสาปส่งเนรเทศโดนด่าเนี่ยแทบจะโดนไล่ออกจากวงการบันเทิงเลยแต่ในขณะที่อีกช่องหนึ่งถอดรายการผมเพราะว่าอยากได้แบบที่วูดดี้ทำ ผมก็เลยเกิดความรู้สึกสับสนในชีวิตว่าอ้าวเฮ้ยแล้วจะยังไงล่ะเนี่ยผมก็เลยทวิตไป ว่าเพื่อนผมวูดดี้เนี่ย โดนด่ายับเลยแต่ในขณะที่รายการผมเนี่ยถูกถอดเหตุผลว่าว่ามันไม่มีกระแสช่องอยากได้แบบวูดดี้นี่แหละฮะผมก็เลยรู้สึกว่าตกลงเราต้องการรายการทีวีชนิดไหนกันแน่ มันเป็นอารมณ์น้อยใจนะครับมันเป็นอารมณ์ทำตัวไม่ถูก เจตนาของข้อความนี้มีเท่านี้จริงๆผมก็ไม่ได้เหมือนกันว่ามันจะ นำมาซึ่งไมค์มากมายขนาดนี้แหละนะครับ
ก็อย่างที่นาเน็กบอกเลยค่ะก็รู้สึกดีใจนะที่ทาง Workpoint แล้วก็พี่ตาเนี่ยนะให้เกียรติเขานะคะเป็นพิธีกรรายการนี้ แล้วเขาต้องบอกเลยนะคะว่าพิธีกรรายการนี้นะคะบอกแล้วว่าฝีปากแน่ชัดชัดเจนมากพี่นาเน็กบอกว่านอกจากจะตีโจทย์ของ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เอส เอ็ม อี ที่แตกแล้วกดดันแล้วเพราะว่าพี่ตาเนี่ยทำเอาไว้ดีแล้ว
อืม
เรื่องของความสนุกถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นนาเน็กแล้วไม่ต้องกลัวปากหมามาก่อนนาเน็กบอก
ค่ะ
<laughs> เอารอติดตามกันได้นะส่วนเรื่องของกรณีที่รายการของนาเน็กเนี่ยโดนถอดนะคะนาเน็กบอกว่าอีตอนที่นำเสนอไปตอนที่คุยกับทางช่องเนี่ยนะคะอย่างที่บอกไปว่ามีการนำเสนอว่าอยากให้นาเน็กเนี่ยนะคะทำรายการที่แบบว่าเป็นมาตรฐานคือไม่ต้องฉีกแบบแนวแต่พอออกอากาศไปปุ๊บไปมาๆปุ๊บมาบอกกับนาเน็กว่าทำไมไม่ทำรายการให้เหมือนกับของวูดดี้อยากได้แบบนั้นแล้วเน็กก็บอกว่าไอ้ตอนแรกที่คุณคุยกับกับกูเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม เป็นอีกแบบหนึ่งค่ะ
เออเออพอมาอีกทีนึงกูก็ย้ายเอ้กูเป็นอย่างนี้อ่ามาแบบนี้นะเน็กบอกว่าเลยไม่เข้าใจก็เอาเป็นว่าถ้าความคิดไม่ตรงกันก็ถอดออกดีกว่า
เออ
แล้วก็มีโอกาสได้คุยกับทางวูดดี้ด้วยพี่วูดดี้นะพี่วูดดี้ก็บอกว่าเออไม่เป็นไรแกเป็นกำลังใจให้นะ
ค่ะ อืม
ก็เรียกว่ารายการนี้ถอดไปแต่ยังมีอีกตั้งหลายรายการนะสำหรับ่นันเน็กของเราก็ฝากด้วยนะคะสำหรับการเป็นพิธีกร
ใช
เอส เอ็ม อี ตีแตกของนันเน็กของเราค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ภาพบรรยากาศงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์พรีมาโกรุ่นพิเศษ Limited Edition ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ยังเป็นงานฉลองครบรอบ สี่สิบ ปี Hello Kitty ด้วยนั่นเองค่ะ เขาบอกว่าสำหรับผลิตภัณฑ์พรีมาโกเนี่ยค่ะ เป็นรุ่นพิเศษ Limited Edition ค่ะ มี สอง character ด้วยกันไม่ว่าจะเป็น Hello Kitty Kawaii แล้วก็ Hello Kitty Arigato นั่นเอง เพื่อร่วมฉลองครบรอบ สี่สิบ ปี Hello Kitty นั่นเองค่ะก็งานนี้นะคะเราก็ได้สาวสวยอย่างสาวศรีริต้าเจนเซ่นเนี่ยมาร่วมเดินแฟชั่นโชว์ในงานครั้งนี้ด้วยนั่นเองค่ะ
ค่ะ
เจอตัวสาวศรีริต้าค่ะ อัปเดตนิดนึงเพราะว่าล่าสุดเนี่ยควงหนุ่มขันเงินไปเดนมาร์กมาเป็นยังไงบ้างคะแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่จะไปเดนมาร์กเนี่ยเขามีไปฉลองครบรอบการคบหาดูใจนานถึง
อืม ค่ะ
สี่ ปีด้วยทริปที่ไปถึงปารีสเลยเรียกได้ว่าทริปนี้เนี่ยสวีทหรือเปล่าคะหนุ่มขันเงินเนี่ยมีการขอแต่งงานบ้างไหมแล้วหลายคนเนี่ยก็ยังมองอีกว่าหนุ่มขันเงินของเราเป็นหนึ่งในสมาชิกของครอบครัวบ้านสาวศรีริต้าด้วย
อืม
อันนี้เจ้าตัวว่ายังไงไปฟังค่ะ
รัฐค่ะ
เห็นเมื่อกี้บอกว่าที่ไปเดนมาร์กมานี่คือควงขันเงินไปด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะก็ไปเยี่ยมคุณพ่อแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยก็คืออยู่กับครอบครัวอย่างเดียวเลยค่ะ
ไปมานานแค่ไหนอะคะริต้า
ไปประมาณสองอาทิตย์อะค่ะค่ะ
คือเอ่อขันเงินก็อยู่ดูแล take care ที่ตลอด
อยู่ด้วยตลอดเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างบรรยากาศมีโอกาสได้ส่งสวีทอะไรบ้างไหมคะ
ไม่ได้สวีทเลยเพราะว่าเราอยู่กับครอบครัวตลอดเวลาเลยอะค่ะแล้วก็ไม่เป็นทริปที่ไม่ได้ไปเที่ยวไหนก็คือเน้นอยู่กับครอบครัวจริงๆอะค่ะ
เห็นบอกว่าเห็นก่อนหน้าที่จะไปเยี่ยมคุณพ่อ
ค่ะ
มีเห็นไปฉลองครบรอบสี่ปีกันแล้วด้วย
อ๋อก็ ก็มีนิดนึงค่ะ แต่ว่าอันนั้นไป งานแต่งงานเพื่อนที่ฝรั่งเศสค่ะ แล้วก็เหมือนแวะไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีแบบเซอร์ไพรส์ให้ริต้านิดๆหน่อย
เป็นอะไรยังไงพอจะบอกให้เราได้อิจฉาไหม
ๆไม่ไม่มีอะไรเลยค่ะ ก็เป็นเซอร์ไพรส์ดินเนอร์เนี่ยแหละค่ะ ก็เหมือนพาเราไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีอะไรมาก
เรียกว่าช่วง
อ๋อไม่มี <laughs> ไม่มีค่ะ ยังไม่มีค่ะ ยังยังอีกนานค่ะ ไม่รีบ <laughs> ค่ะ
เรียกว่าเป็นช่วงที่เหมือนจะใช้เวลาอยู่ต่างประเทศด้วยกันค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะเยอะมากแล้วก็ได้อยู่กับครอบครัวจริงๆค่ะทริปนี้ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้คนเขาก็มองเหมือนว่าจริงๆขันเงินเหมือนเป็นสมาชิกในบ้านลิซ่าไปนะเพราะดูสนิทกับครอบครั่วด้วย
ใช ใช่ค่ะสนิทมากค่ะ
แล้วคุณพ่อเขาว่ายังไงบ้างไหมคะไว้ใจเอ่อ
เขาก็รัก รักกันทั้งครอบครัวเลยค่ะก็ดีค่ะก็ดีใจแล้วก็เขาก็น่ารักมากกับครอบครัวลิต้าด้วยค่ะ ค่ะ
เวลามีคนถามเรื่องแต่งงานบ่อยๆทางลิซ่าไม่ค่อยเท่าไหร่ทางขันเงิน เขามีกดดันหรืออะไรยังไงบ้างไหมคะโดนถามอีกแล้วโดนถามอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้เหมือนกันลองไปคุยสัมภาษณ์กับพอดีแต่ไม่ค่อยได้คุยเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ค่อยได้คุยเรื่องข่าวเรื่องอะไรเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ที่ที่บ้านลิต้าก็ไม่ได้เร่งอะไรกับเรื่องพวก
ไม่เลยค่ะไม่เลยแต่ว่าคนเราเนาะมันแบบครั้งเดียวในชีวิตลิต้าว่าเราค่อยๆคิดค่อยๆดูดีกว่าไม่ต้องรีบร้อนค่ะ
คิดว่าจะ plan ไว้อีกกี่ปีอะ
สี่ปีอะไรอย่างเงี้ยไม่รีบร้อนค่ะก็ลิต้าว่าค่อยๆดีกว่าอะไรเงี้ยคนเราใจเย็นๆค่ะ
อย่างสี่ปีที่ผ่านมานี้เป็นยังไงบ้างเขาไม่หวาน
มันก็ค่อยๆดีขึ้นนะคะแล้วก็ค่อยๆศึกษากันจริงๆแล้วก็ไม่ได้รีบร้อนแล้วก็เวลาก็คอยพิสูจน์อะไรหลายๆอย่างแล้วก็ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ <laughs> ค่ะ
งานเยอะทั้งคู่มีเวลาเขาเรียกว่าเติมความหวานอะไรยังไงให้กันบ้าง
ค่ะ ไม่ไม่ค่อยมีเวลาเลยค่ะช่วงนี้พอกลับมาปุ๊บทุกคนแบบทำงานเต็มที่เลยค่ะก็ดีนะคะแต่ว่าก็เลยไม่รีบร้อนไงคะก็เลยโอเคให้ต่างคนต่างทำงานก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเหมือนสร้างความมั่นคงของแต่ละคนก่อน
ใช่ค่ะใช่สำคัญที่สุดเลย อ่ะ
ค่ะก็อย่างที่สาวซีริต้าบอกควงควงหนุ่มขันเงินเนี่ยไปเดนมาร์กเพราะว่าไปเยี่ยมคุณพ่อนั่นเองค่ะแต่ว่าทริปนี้เนี่ยไม่ได้สวีทอะไรมากมายเพราะว่าเน้นกับการอยู่ครอบครัวมากกว่าค่ะแล้วก็ก่อนไปเดนมาร์กเนี่ยมีการไปฉลองครบรอบสี่ปีที่ปารีสด้วยเขาบอกว่าทริปนี้เนี่ยก็มีนิดนึงเพราะว่าวันนั้นเนี่ยนะคะตรงกับงานแต่งเพื่อนที่ฝรั่งเศสด้วยก็เลยควงกันไปสวีทที่นู่นนั่นเองค่ะแล้วก็มีเซอร์ไพรส์นิดๆหน่อยๆแต่ว่าสาวซีริต้าเนี่ยไม่ได้บอกว่าเซอร์ไพรส์นั้นเนี่ยเป็นอะไรนั่นเองค่ะส่วนเรื่องขอแต่งงานเนี่ยเขาบอกยังไม่มีตอนนี้ยังอีกนานแน่ๆเพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่รีบค่ะขอทำงานกันก่อนเนาะทั้งคู่หลายคนมองว่าหนุ่มขันเงินเนี่ยเป็นสมาชิกในครอบครัวไปแล้วเขาบอกว่าใช่เพราะว่าหนุ่มขันเงินเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
สนิทกับที่บ้านสาวศรีริต้ามากๆเลยทีเดียวค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักนะคะ ที่มีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันแต่ว่าพอมาคบหาดูใจกันก็ลงตัวนะ
ใช่แล้ว
แล้วก็สามารถนะคะฝ่าฟันอุปสรรคนะคะ
ค่ะ
หรือแม้แต่คำครหาได้นะคะสำหรับนางฟ้ากับคนธรรมดานะ
อืม ฮิปฮอปดีกว่า
เออนะที่หลายคนบอกว่าสีใต้นี่เหมือนนางฟ้าลงมาเกิดนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วมาคบกับฮิปฮอปธรรมดาแบบนี้นะจะไปกันรอดไหมสุดท้ายเป็นไงล่ะเธอสี่ปีแล้ว
อืม ก็เป็นหนึ่งในสมาชิกในครอบครัวของบ้านสาวศรีริต้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย
เออ ใช่นะคะ ก็ยินดีด้วยละกันนะ ส่วนเรื่องข่าวความยินดีอะไรยังไงเรื่องตรงเรื่องแต่งลิต้าบอกแล้วว่ารออีกสักแป๊บหนึ่งละกันเนอะยังไม่รีบตอนนี้ขอเก็บเงินก่อนนะจ๊ะอ่ะมาอีกหนึ่งงานดีกว่าค่ะสำหรับนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
รายการดีๆที่ขอเปิดตัวการกลับมาอีกหนึ่งครั้งค่ะสำหรับรายการนะคะทอฟ้าผ้าไทยค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เคยนำเสนอไปแล้วถึง สอง ปีซ้อน การกลับมาครั้งนี้เขาเรียกว่าเป็นการเปิดตัวรายการทอฟ้าผ้าไทยปี สาม ค่ะ และก็ถือว่าเป็นรายการเรียลิตี้นะคะเฉลิมพระเกียรตินะคะ รายการแรกของเมืองไทยค่ะน้องเบลค่ะ ที่เปิดตัวแบบสุดอลังการค่ะ ออกอากาศทางโมเดิร์นไนน์ทีวีนั่นเองค่ะเขาบอกว่ารายการนี้นะคะจะเป็นการค้นหา